ทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหนึ่งใน Formation ทีมที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อย แต่ถ้าใครที่เป็นแฟน Naruto อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องเคยได้ยินชื่อทีมนี้แน่นอน นั่นก็คือทีมอย่าง Ino-Shika-Cho นะครับ Formation ที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น และก็มีความหมายมากกว่าเป็นแค่ทีมธรรมดาธรรมดาทีมหนึ่งด้วย Ino-Shika-Cho นะครับไม่ใช่แค่ชื่อทีมธรรมดาเนาะแต่มันก็คือ formation ที่สืบต่อกันมาหลายรุ่นในหมู่ตระกูลหลักของหมู่บ้านโคโนฮะได้แก่ตระกูล Yamanaka ตระกูล Nara และก็ตระกูล Akimichi นะครับจุดเริ่มต้นของทีมเนี้ยย้อนไปตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เลยนั่นก็คืออิโนชิชิคาคุและก็โจสะนะครับที่ทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นทีมในตำนานเนาะสิ่งที่ทำให้ทีมเนี้ยไม่เหมือนใครเลยก็คือความเข้าใจกันแบบลึกซึ้งโดยไม่ต้องพูดเยอะแค่มองหน้ากันเนี่ยก็รู้เลยว่าอีกคนเนี่ยคิดอะไรอยู่และด้วยความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสามตระกูลนี้นะครับก็ทำให้การประสานงานในการรบแล้วก็แผนยุทธศาสตร์เนี่ยก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นตามไปด้วยและเมื่อเวลาผ่านไปนะครับรุ่นลูกอย่างอิโนะชิกามารุและก็โจจิเนี่ยก็ได้รับบทบาทในการสืบทอดต่อทีมนี้แบบเต็มตัวไม่ใช่แค่ในนามเท่านั้นแต่ยังรวมถึงหน้าที่ความรับผิดชอบและก็จิตวิญญาณของทีมที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมและพวกเขาเองเนี่ยก็ยังใช้ชื่ออย่าง Ino-Shika-Cho เหมือนรุ่นพ่อด้วยซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อประวัติศาสตร์และก็ความผูกพันของทั้งสามตระกูลอย่างแท้จริงเลยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันว่าใน formation อย่าง Ino-Shika-Cho เนี่ยแต่ละคนเขามีบทบาทอะไรบ้างใน formation นี้นะครับงั้นผมขอเริ่มจากตระกูล Nara ก่อนเลยอย่างชิกามารุนะครับผมโอเคครับอย่างชิกามารุเนี่ยคนนี้ก็คือมันสมองของทีมเลยแล้วก็เป็นตัววางแผนหลักและมักจะคิดแผนล่วงหน้าหลายขั้นจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้วิชาเงาพันธนาการเพื่อควบคุมหรือหยุดศัตรูไว้ในจุดที่ทีมเนี่ยสามารถจัดการต่อได้เขาเนี่ยก็เป็นเหมือนตัวล็อกเกมให้มีจังหวะเดินหมากนะครับซึ่งทั้งเขาแล้วก็พ่อเขารวมถึงรุ่นรุ่นตระกูลของเขาเนี่ยมีความสามารถนี้เหมือนกันหมดนั่นก็คือการใช้เงาพันธนาการแล้วก็มีมันสมองระดับเทพนะครับโอเคคนต่อมานะครับก็อย่าง Yamanaka อิโนะนะครับจากตระกูล Yamanaka เนาะอิโนะเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นสายสนับสนุนและก็การสื่อสารระยะไกลมากกว่าความสามารถที่โดดเด่นของเธอเนี่ยก็คือสามารถโอนจิตใจซึ่งสามารถที่จะทำให้ควบคุมร่างของศัตรูแล้วก็ใช้สื่อสารระหว่างสมาชิกในทีมแบบไม่ต้องส่งเสียงด้วยซึ่งในสถานการณ์ที่ต้องมีการประสานงานหลายฝ่ายเนี่ยอิโนะเนี่ยก็คือสะพานเชื่อมของทุกคนเลยครับและสุดท้ายอย่าง Akimichi โจจินะครับจากตระกูล Akimichi เนาะโจจินะครับก็รับบทเป็นแนวหน้าหรือ power tank ของทีมนั่นแหละครับคือจุดเด่นของตระกูล Akimichi นะครับก็คือพลังทางกายภาพที่มหาศาลมากซึ่งเขาเนี่ยสามารถใช้เทคนิคการขยายร่างและก็โจมตีระยะกว้างได้ดีโดยเฉพาะในสถานการณ์นะครับที่ต้องการกระแทกหรือทะลวงหรือดึงความสนใจจากศัตรูเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้วางแผน โจจิก็จะเป็นคนที่มาเติมจุดแข็งในตรงนี้นะครับ และพอทั้ง สาม คนเนี่ยรวมพลังกันมันก็เหมือนมีสมอง การสื่อสารและก็กล้ามเนื้อในทีมเดียวกันเลยครับ ซึ่งทำให้ formation เนี่ยสมดุลและก็มีมิติการโจมตีที่หลากหลายมาก บทบาทสำคัญในเรื่องของ formation นี้นะครับ formation อย่าง Ino-Shika-Cho เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่แถวหน้าเท่าพระเอกของเรื่องสักเท่าไหร่ แต่ก็มีบทบาทที่ค่อนข้างเสถียรและก็สำคัญในหลายจุดนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่กลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยเริ่มโตขึ้น แล้วก็ต้องรับภารกิจที่จริงจังมากขึ้นนะครับ หนึ่งในบทบาทหลักของทีมนี้ก็คือการเป็นกลุ่มสนับสนุนที่ไว้ใจได้ของหมู่บ้านโคโนฮะครับ พวกเขาเนี่ยมักจะถูกส่งเข้าไปในภารกิจที่ต้องใช้สมองและก็ประสานงานแบบละเอียด ไม่ใช่แค่บู๊อย่างเดียว ซึ่งก็ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ทีมในพระเอกเนี่ยอาจจะไม่ถนัด และก็เป็นตัวอย่างของการทำงานเป็นระบบมากกว่าพึ่งโชคหรือแค่พลังอย่างเดียวนะครับ นอกจากเนี้ยในช่วงที่ Naruto ไม่อยู่หมู่บ้าน หรือมีช่วงที่การสูญเสียผู้นำ เช่นตอนที่อาซึมะเสียชีวิตทีมเนี้ยนะครับก็คงยืนหยัดเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่น ที่สามารถสู้ศัตรูระดับ เอส อย่างฮิดันและก็คาคุสึได้ด้วยตัวเอง ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เพื่อนพระเอกเนาะแต่ก็เป็นนักสู้ที่เติบโตขึ้นมาจากประสบการณ์จริง และจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของ formation นี้นะครับก็คือ formation เนี่ยมักจะถูกใช้ในเชิงยุทธศาสตร์ในช่วงสงคราม เช่นการส่งข่าวแบบทันทีผ่านจิตของอิโนะหรือการบล็อกเส้นทางศัตรูชั่วคราวเพื่อซื้อเวลาให้หน่วยอื่น การที่พวกเขานะครับไม่มีพลังเวอร์แบบพระเอกเนี่ยทำให้เห็นภาพของนินจาที่มีทักษะและก็ระบบคิดได้ชัดขึ้น และก็เสริมภาพรวมของโลกนินจาให้มีมิติมากขึ้นด้วยครับไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยพลังเพียวกันอย่างเดียวโอเคครับ และแน่นอนว่าทีม Ino-Shika-Cho เนี่ยก็มีแฟนๆ อยู่ไม่น้อย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะครับจะเห็นตรงกันทั้งหมด เราไปดูคอมเมนต์จากแฟนๆ บางส่วนที่พูดถึงทีมนี้กันดีกว่าครับ คอมเมนต์แรกนะครับจากเว็บบอร์ดฝรั่งแห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็พูดเอาไว้ว่า เขามองว่าทีมเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่ออ้างอิงถึงไพ่ญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Ino-Shika-Cho เท่านั้น ไม่ได้มีน้ำหนักหรือความสำคัญในเรื่องจริงจังขนาดนั้น ซึ่งฟังดูเนี่ยก็ค่อนข้างเฉยๆเหมือนกับบทบาทของทีมเลยนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยครับที่พูดถึงอิโนะโดยตรงนะครับ คือถ้าแปลคนเนี้ยก็จะเห็นว่าอิโนะเนี่ยไม่ได้มีบทบาทเท่าที่ควร แต่แค่คิดว่าชิกามารุกับโจจิสองคนเนี่ยก็พอที่จะทำคอมโบกันได้อยู่แล้ว โดยไม่ต้องพึ่งพาอิโนะเลยด้วยซ้ำ แล้วสุดท้ายนะครับก็เป็นคอมเมนต์จาก Reddit ที่พูดแรงใช้ได้เลย เขาก็พูดว่าเขารู้สึกว่า formation เนี่ยในช่วงสงครามนินจาเนี่ยถูกใช้ในแบบน่าผิดหวังมาก ถึงขั้นบอกว่ารำคาญเลยก็ว่าได้สามคอมเมนต์นี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าถึงจะมีคนชื่นชมทีมนี้มากนะเนี่ยแต่ก็มีไม่น้อยเลยที่รู้สึกว่า formation เนี่ยมันถูกใช้งานไม่คุ้มหรือไม่สมดุลเท่าที่ควรในเรื่องครับโอเคครับจากการที่เราได้อ่านคอมเมนต์กันไปนะครับเราก็จะสังเกตว่าความเห็นต่อ Ino-Shika-Cho เนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยทั้งฝั่งที่เฉยๆไปจนถึงฝั่งที่วิจารณ์แรงเลยทีเดียวเราลองมาวิเคราะห์กันทีละประเด็นเลยนะครับอย่างคอมเมนต์แรกนะครับที่บอกว่า formation เนี่ยเป็นการแค่อ้างอิงถึงไพ่ญี่ปุ่น ถ้ามองในมุมเนื้อเรื่องจริงๆนะครับมันก็ไม่ผิดซะทีเดียว เพราะว่าชื่อ Formation เนี่ยมันก็มาจากไพ่อย่างฮานาฟุดะจริงๆ แต่จะบอกว่าทีมเนี้ยไม่มีอะไรเลยนอกจากชื่อเนี่ยก็จะดูเหมือนลดค่าและก็บทบาทในเรื่องเกินไปหน่อยเนาะเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยทีมเนี้ยก็ถูกใช้งานในหลายภารกิจอยู่เหมือนกันนะครับมีฉากสู้แบบเป็นทีมจริงๆนะครับแล้วก็มีผลต่อเรื่องหลายช่วงเหมือนกัน ส่วนคอมเมนต์ที่สองนะครับที่บอกว่าอิโนะเนี่ยไม่สำคัญเท่าอีกสองคนสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนพูดถึงบ่อย แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงแรกๆของเรื่องเนี่ยอิโนะเนี่ยครับถูกเขียนให้ดูบางกว่าคนอื่นก็จริง แต่พอเข้าสู่ช่วงสงครามนะครับหรือช่วงที่ต้องสื่อสารระหว่างหน่วยนินจา ความสามารถของอิโนะเองเนี่ยก็กลับกลายเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลย เพราะไม่มีใครเนี่ยทำได้เหมือนเธอเลยนะครับ ดังนั้นการที่จะบอกว่าเธอเนี่ยไม่จำเป็นมันก็ไม่ถูกสักทีเดียว แต่อาจจะพูดได้ว่าบทบาทของเธอเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นตลอดเวลาเท่ากับคนอื่นสักเท่าไหร่ และสุดท้ายนะครับคอมเมนต์ที่บอกว่า Formation เนี่ยมันน่ารำคาญหรือน่าผิดหวังมากเลยในช่วงสงครามเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเกิดจากความคาดหวังของแฟนๆนะครับที่อยากจะเห็นอะไรใหญ่ๆ หรือฉากต่อสู้เดือดๆมากกว่า แต่ Ino-Shika-Cho นะครับเป็นทีมที่เน้นการวางแผนแล้วก็ไม่ได้โชว์พลังเว่อร์ๆแบบ Naruto หรือซาสึเกะ การที่ formation นี้ไม่น่าสนใจหรือตอบโจทย์สายแอคชั่นจ๋า มันก็เลยอาจจะทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกไม่อินก็ได้ครับ สรุปแล้วนะครับความเห็นที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกหรือผิด มันก็สะท้อนว่าแต่ละคนเนี่ยให้ค่ากับน้ำหนักของบทบาทและก็ความโดดเด่นของทีมในแบบที่ต่างกันนะครับ โอเคสรุปนะครับอ่า formation อย่าง Ino-Shika-Cho เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่เด่นที่สุด หรือมีฉลากพลังเวอร์วังแบบทีมพระเอกสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ทีมนี้มีนั่นก็คือเสน่ห์ของความเรียบง่ายนะครับ ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันความเป็นทีมเวิร์คของพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเนี่ยเก่งที่สุดหรือใครเด่นที่สุดนะครับ แต่มันเนี่ยก็อยู่ในการเติมเต็มกันได้อย่างลงตัวมากกว่า ตลอดทั้งเส้นเรื่องของ Naruto นะครับเราจะได้เห็นว่าทีมเนี้ยไม่ได้พยายามแย่งซีนหรือแสดงความเก่งกันเกินจริงเลย แต่ในทุกภารกิจที่เขาได้รับเนี่ยพวกเขาเองก็กลับทำหน้าที่ได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายมากกว่า แล้วก็มีบทบาทอยู่ตลอดเลยโดยไม่ต้องออกหน้าเยอะ แถมยังมีจุดเชื่อมโยงกับรุ่นพ่อที่ส่งไม้ต่อกันแบบรุ่นต่อรุ่น ซึ่งน้อยทีมมากในเรื่องจะมีประวัติศาสตร์เชิงครอบครัวแบบนี้นะครับ แล้วก็มองในภาพรวมนะครับทีมเนี้ยอาจจะไม่ใช่ที่หนึ่งในเรื่องของพลังเนาะแต่ถ้าให้จัดทีมที่มีทั้งความสมดุลแล้วก็ความหมายในเชิงความสัมพันธ์เนี่ยผมว่า Ino-Shika-Cho คือหนึ่งในทีมที่น่าจดจำที่สุดในเรื่องอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ